ตอนนี้เราก็จะทำการหุงข้าวด้วยหม้อสนามนะครับ ข้าวสารก็ใส่ประมาณนี้เลย ครึ่งหนึ่งของหม้อสนาม ถ้าไม่งั้นไม่สุก เราก็จะมาใช้น้ำตรงนี้นะครับ ต้องล้างออกสักน้ำหนึ่งนะครับ
แล้วต้องมายอถูกนี่หน่อยเนาะมันจะได้สูงหน่อยเนาะ
ล้างน้ำออกสักน้ำหนึ่งนะครับ เทน้ำออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำใหม่ ใส่ให้เต็มเลยนะครับ คราวนี้ พอน้ำเต็มปุ๊บเราก็จะไปตั้งไฟนะครับ ปิดฝาด้วย ตรงนี้นะครับพี่เขาทำ
ที่เขาทำไม้หุงข้าวนะครับ ได้เอาไม้หม้อสนามเสียบ หู เอา มาไว้อย่างเงี้ยครับจะได้หุงข้าวในป่าจะได้สุกๆครับ
โอเคนะครับ เราจะทำการตั้งแล้วนะครับ
เอาอยู่ในป่าเราต้องหุงข้าวแบบนี้ครับ
เราก็ต้องทำแบบนี้เลยนะครับ
ถ้าไม่ทำแบบนี้ข้าวมันไม่สุกนะครับ